Warm up your voices, and we're gonna make this as loud and as melodious as possible.
จูนี่ฉันจูนี่จูนี่ฉัน
เหมือนครูสอนร้องเพลงอะนะฮะ
มากค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว three two one
แอบเดินไม่เชื่อ Waiting for the background music, please.
แป๊บใครทำล่ม
Two three เอาไปเอาไปเอาไป one two one two.
ดังดัง
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
I do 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 Happy birthday to คู่ partner ที่ดังที่สุดในปีนี้ต้าห์อู๋ออฟโรดไหนๆออฟโรดอยู่ตรงนี้แล้วอวยพรพี่หน่อยเร็ว
เค้ก เค้กเหมือนเมื่อวานเดียเลย
ผมว่าไม่มีคนได้รูปนี้แน่นอนมีมีผมคนเดียวเพราะ
นั่นแน่
อาจริงๆเดี๋ยวผมให้ทุกคนอยู่ในเฟรมด้วยก็ได้
เชิญพี่แพรค่ะบอกหน่อยสิว่าเขาขิงอะไรได้รูปเดีย ว
So they're showing off that there's only one person who has that picture.
นี่เป็นรูปเดียวที่คนอื่นไม่มี
It's the picture that nobody else gets to see.
จริง อุ้ยนะคะ นี
เอ้
่
ยหนึ่งสองสาม Happy birthday นะหนึ่งสองสาม
ดีไหมพี่ออฟโรดครับอวยพรพี่ต้าห์อู๋หน่อยครับ
<laughs> ไม่เล่นของกิน
โอเคไม่เล่นของกินได้ ไม่ได้ เดี๋ยวป้ายหน้าพี่ แต่ว่าป้ายก็ป้ายไปเถอะพี่ใช้มักเน่
พี่ตะ
แน่
เราใช้มักเน่อยู่แล้ว
ลูกค้ารักตาย
ครับ
จริงไหมเนี่ย โห คิดว่าพี่จะเอารถพี่ตัวเหม็นป่ะ เหมือนตัวเหม็นเลยเหม็นว่าดมดิ
ต้าอู อย่าแกล้งน้องอ่ะให้น้องอวยพรให้หน่อยสิ
โอ้ ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ
วาย
เขียนว่าอายุวันโนสุขังมีตัง
มีอยู่แล้ว เออเป็นละเสียถูกไหมครับ เสียพิษ เอ้ยต้องเรียกว่าเฮียพิษ โหจริงๆยี่สิบเจ็ดแล้วอีกสามปีก็สามสิบแล้วเนาะ
เอ๊ะยังไม่ค่อยเริ่มเข้าอวยพรนะฮะ
พี่พี่ทำงานเลี้ยงคนแก่โต๊ะนู้นเลยฮะ ตรงนั้นจะเปิดเป็นบ้านพักคนชราได้แล้วนะฝั่งนู้น
ไม่เป็นไรบอกหมายถึงว่าอายุยืน